สวัสดีค่ะ รถสภาพสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Toyota Camry ตัวท็อปสุด 2.4V ปี 2007 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ เข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ
สวยหรูหราดูดี top สุดของรุ่นเลยค่ะ Toyota Camry 2.4V เกียร์ออโต้ปี 2007 โปรโมชั่นของเราที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ
รถสวยหรูหราดูดีมาก ๆ คันนี้ full option เลยนะคะ มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นอีกต่างหากค่ะ ดาวจัดได้เต็มส่งสบายๆ แค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยขับดีมาก ๆ top สุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.4V top สุดเกียร์ออโต้ปี 2007 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจะเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ 7,000 บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถที่น่าใช้ Full Option แล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เครื่องแรงขับดี Full Option เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ มี Memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ลายไม้รอบคัน Airbag พวงมาลัย multifunction ค่ะ เบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นนะคะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อย ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึงนะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยคันนี้ มีม่านข้างด้วยนะคะหรูหราดูดี Full Option ค่ะ มีด้านหลังด้วยค่ะ สภาพสวยสุดๆ คันนี้ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ ขับดีเอาไว้ใช้งานในครอบครัวสักคันต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ มีระบบ VSC ด้วยค่ะ ได้รถสีดำด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ 16 วาล์วเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินค่ะ จะยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้ราคาไม่แพง 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ